สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดค่ะ ข่าวปักหมุดวันนี้นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อยู่กับดิฉันกาญจนา
อืม
นิตเมธาและคุณณภาสอนประสิทธิ์ค่ะ
เผลอๆแป๊บเดียวเราก็จะเข้ารอบ สิบสี่ วันที่ท่านนายกรัฐมนตรีขอความร่วมมือเนาะ
ค่ะ
ว่าให้เรา work from home แล้วก็ให้ดูแลสุขภาพกันภายในเองเนี่ยระยะเวลา สิบสี่ วัน แต่เมื่อกี้น้องแป๊ะส่งข่าวมาว่าในส่วนของพวกบรรดาก่อสร้างใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า
ครบรอบกันไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็รอดูกันแล้วนะว่าจะยังไงต่อไป เพราะว่า
ค่ะ
ยอดติดเชื้อเป็นยังไงน้องแป๊ะ
อยากจะถอนหายใจดังๆ สูงถึง เอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ รายด้วยกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะต่ำกว่าเมื่อวาน เมื่อวาน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะแต่ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
อืม
หนึ่งร้อยสิบแปด รายนะ แล้วก็ปรากฏว่าที่สบคแถลงวันนี้เนี่ยนะคะ มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งบอกว่ายังพบเนี่ยนะคะ
อืม
คนที่เดินทางเข้ามาโดยผิดกฎหมาย
อืม
ตามช่องทางธรรมชาตินะคะ
อืม
อ่ะ ทีนี้เรามาไล่เรียงกันสักนิดนึงนะคะ สำหรับผู้ป่วยรายใหม่เนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้า ราย ผู้ป่วยในเรือนจำอีก สองร้อย กว่ารายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมดเลยนะคะ ห้าแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบแปด ราย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ โอ้โห หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราย อยู่ในโรงพยาบาลสนามอีก หนึ่งแสนสองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ราย คนที่อาการหนักเนี่ยมีอยู่
ค่ะ
สี่พัน กว่าคนนะคะ
อืม
แต่คนที่หายแล้ว แล้วก็กลับไปบ้านแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีเยอะนะ สามแสนห้าหมื่น
อืม
คนนะคะ
อืม
ผู้เสียชีวิตรายใหม่เนี่ยนะคะ จริงๆก็โอ้เป็นผู้ป่วยชายเนี่ย หกสิบ กว่าคน ผู้ป่วยหญิง ห้าสิบ กว่าคนนะคะ เขาก็บอกว่าเขามีการไปทำให้คล้ายเป็นค่ากลางนะคะ
ค่ะ
ของคนที่เสียชีวิตเนี่ย บอกว่านานสุดคือ สามสิบเอ็ด วัน
โอ้
เร็วสุดคือป่วย เจ็ด วัน แล้วก็เสียชีวิตนะคะมีเสียชีวิตที่บ้าน
อืม
หนึ่ง ราย ที่ห้องฉุกเฉิน หนึ่ง รายนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่รายงานกันมานะคะ ทีนี้เนี่ย อย่างที่ประเด็นที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่บอกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ตอนนี้สบคเขาก็เริ่มบอกว่ามีการเดินทางเข้ามาอย่างผิดกฎหมายตามช่องทางธรรมชาตินะคะ
อืม อืม
มาจากมาเลเซีย สี่ รายด้วยกันทั้งหมดเป็นคนไทย แล้วก็มาจากเมียนมาอีก สิบแปด รายนะคะ
อืม
โอ้ มาทางช่องทางธรรมชาติ สิบเจ็ด ราย เป็นชาวเมียนมาหนึ่ง แล้วก็ชาวไทย สิบหก รายด้วยกันนะคะ
อืมก็เพราะว่าเพื่อนบ้านเรามีปัญหาหนักกว่าเราด้วยซ้ำเนาะ มาเลเซียนี่แบบล็อกแล้วล็อกอีก
อืม
ล็อกจนไม่ไม่กล้าจะเปิดนะคะ ทั้งๆที่เขาฉีดวัคซีนอย่างพม่า อย่างเมียนมาเนี่ยของคุณแม่ก็เกิดปัญหาเรื่องของการ
ค่ะ อืม
เอ่อ มีรัฐประหารนะ แล้วก็คุณหมอคุณหมอก็ถูกจับกันไป
ค่ะ
มันก็
อืม
ทำให้เกิดการระบาดไม่มีคนฉีดเนาะ
อืม
อันนี้ก็ สถานการณ์มันบีบคั้นบีบหัวใจมาเรื่อยๆทุกที ต้องใช้ภาษาดราม่าหน่อยนะบีบหัวใจเรื่อยๆทุกที
เหนื่อยเหลือเกิน
แต่ระหว่างการที่บีบหัวใจเนี่ยเขาบอกมาช้าดีกว่าไม่มานะ
อืม
อันนี้คือกล่าวถึงกสทช.เลยค่ะ
ค่ะ อืม
ถ้าพูดกันไปเนี่ยกรณีกสทช.ถ้าพูดถึงเลขากับคนเก่าคุณถากรนะคะ ตอนที่ช่วงเราล็อกดาวน์ปี
ค่ะ
หกสามเนี่ยปรากฏว่าเราได้ใช้ เอ่อเรื่องของอินเทอร์เน็ตฟรีนะ
อืม
โทรศัพท์ฟรีหนึ่งร้อยบาท ปรากฏว่าแต่ขณะคุณถากรลาออกจากเลขาไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เรื่องของกระบวนการต่างๆเนี่ยวันนี้บอร์ดกสทช.มีการประชุมกัน แล้วก็ออกมาตรการช่วยเหลือกรณีที่เด็กๆน้องๆหนูๆต้องเรียนที่บ้าน
ค่ะ
เพราะว่าเขาให้เรียนอินเทอร์เน็ตเนาะ
ค่ะ
ว่าจะทำยังไงช่วยอะไร
อืม
เพราะผู้ปกครองเองก็มีปัญหา เขาก็เลยออกแพ็กเกจมาค่ะ มีสี่แนวทางช่วยเหลือนะคะ ก็คือว่าจะถ้าสมมุติเราใช้เน็ตจาก mobile ไหมคะกับโทรศัพท์มือถือเขาจะแพ็กเกจใหม่
ค่ะ
แพ็กเกจ เจ็ดสิบเก้า บาท ไม่รวม แวต นะคะ ออกให้สำหรับน้องๆหนูๆในในเรื่องของการเรียน ใช้ระยะเวลา สอง เดือนค่ะ อันนี้ฟรีเนาะ
ค่ะ
ระยะเวลา สอง เดือน เริ่มจาก สิบห้า สิงหาจนถึง สิบห้า ตุลาคม เป็นกรณีของรอบเอ่อการเปิดการศึกษาใหม่นะคะ ส่วนกรณีที่ใช้เน็ตที่บ้านก็จะใช้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือเพิ่มจำนวนกิกให้
ค่ะ อืม
สอง สองกิกะไบต์นะคะ แล้วก็จะลักษณะเดียวกันก็คือ เจ็ดสิบเก้า บาทฟรีเหมือนกัน ก็คือได้เท่าๆกัน สอง เดือนเหมือนกัน เขาบอกเขาใช้เงินไปประมาณ
อืม
สองพันสองร้อย ล้านบาทค่ะ อันนี้
โอ้ เยอะเหมือนกันนะ
คุณพ่อคุณแม่รอแป๊บหนึ่ง เพราะว่าทาง
ค่ะ
ทางปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะส่งข้อมูลไปที่โรงเรียนต่างๆ ก็จะเป็นโรงเรียนแต่อนุบาลไปจนถึงระดับเอ่อปวช ปวส นะคะ ไม่เรียนอุดมศึกษานะ พวกระดับมหาวิทยาลัยไม่ได้
ค่ะ
แล้วว่าการศึกษานอกโรงเรียนอันนี้จะได้ รอให้โรงเรียนน่ะส่งหลักฐานเอกสารเนี่ยไปที่บ้านก็ให้เรากรอกข้อความค่ะชื่อนามสกุลนู่นนี่นี่นั่นเบอร์โทรศัพท์ของค่ายไหน
ค่ะ
แล้วทางนู้นทางเอ่อทางกระทรวงศึกษาธิการก็จะส่งไปที่กสทช กสทช
อ
ก็จะตอบืไปที่ค่ายอีกทีนึง
ม
อันนี้เป็นเรื่องของการเรียนของเด็กๆค่ะ ส่วนเรื่องของโทรฟรีไอ้สี่หมายเลขสำคัญสำคัญที่เราโทรกันไม่ติดอะนะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสามสามศูนย์อะไรประมาณนี้ก็รู้กันไปแล้วนะคะว่าโทรฟรี อีกประเด็นหนึ่งก็คือคนพวก Home Isolation Community Isolation อันนี้เขาบอกว่าบางคนไม่ได้มีเน็ตไม่มีอะไร ทางกสทช.เนี่ยก็จะดำเนินการจัดส่งอุปกรณ์ไปให้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบคอมพิวเตอร์เพื่อจะได้สื่อสารกับคุณหมอ
อืม
อันนี้ก็จะดูแลฟรีเหมือนกันในเรื่องของการใช้เน็ต
ค่ะ อืม
อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายที่เขาให้มาก็คือเรื่องของการ บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต้องส่ง เอส เอ็ม เอส ให้เราใช่ไหมคะแจ้งข่าวนู่นนี่นี่นั่น
อืม
อันนี้ฟรีเหมือนกัน ก็เขาก็ขอโทษมานะคะ บอกว่าถึงแม้จะช้า แต่ก็ดำเนินการดำเนินการให้แล้วกัน
ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้เราไม่โทษกัน ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำเนาะ
อืม ก็แต่มันก็ช้าจริงๆนะ เอาจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ผู้ป่วยเนี่ยก็ป่วยกันเยอะแล้วอ่ะ แล้วทีนี้อุปกรณ์อุปกรณ์เนี่ย คือมีนโยบายออกมาแต่กว่าที่จะดำเนินตามนโยบายได้เนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็
ใช่
ไม่รู้ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเข้าไปถึง เอ่อ คนที่ป่วยหรือเปล่า ถูกไหมคะ กว่าจะไปถึงเนี่ย
<chuckles> อืม
มันบางอย่างมันก็รอนานขนาดนั้นไม่ได้เนาะ อ่ะก็ฝากไว้ให้คิดดีกว่านะคะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะไปดูอีกเรื่องนึงนะคะก็เรื่องของการเรียนออนไลน์นี่แหละนะคะก็เหมือนกับว่าตอนเนี้ยเด็กๆเนี่ยก็อึดอัดใช่ไหมเรียนออนไลน์ไม่เคยเรียนไม่มีประสบการณ์ทั้งคุณครูเองก็ไม่เคยสอนออนไลน์แบบนี้นะคะปรากฏว่านะทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยโดยโฆษกกระทรวงศึกษาธิการดรเกศทิพย์สุภวานิชเนี่ยนะคะก็บอกว่าตอนเนี้ยกำลังดูเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในเทอมสองแล้วนะ
อืม ถูก ค่ะ <chuckles>
อ่าเขาจะหาแนวทางเพื่อให้นักเรียนกลับมาเรียนในลักษณะของออนไซต์
อืม
ซึ่งก็ได้หารือกับกรมอนามัยของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของมาตรการ Safety Zone ใน School นะคะ in
อื ม
Safety Zone in School นะคะบอกว่าก็ได้คุยกันเป็นระยะระยะแล้วล่ะนะคะก็มีการประเมินถึงความเป็นไปได้แล้วก็มาตรการที่จะดำเนินการในลักษณะของ
อืม
Sandbox นะคะ
อื ม
ก็อาจจะจำกัดบุคคลที่เข้าออกโรงเรียนอย่างชัดเจนแล้วก็อาจจะมีการคัดกรองโดยใช้ Rapid Antigen Test นะคะดำเนินการในโรงเรียนที่มีความพร้อมเท่านั้นคิดดูชุดหนึ่งสามสี่ร้อยนะ
ถูก
ใช่
หาซื้อก็ยากด้วย
โอ้วันนั้นไปซื้อสามร้อยห้าสิบนะ
อืม
ทางโฆษกของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาก็บอกว่ามาตรการในลักษณะนี้เนี่ยนะคะทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐเนี่ย
ค่ะ
เขาได้ดำเนินการในโรงเรียนพักนอนไปแล้วนะคะถ้าหากว่าไม่สามารถดำเนินการได้แล้วก็ยังต้องเรียนในรูปแบบออนไลน์อยู่เนี่ยอาจจะต้องปรับให้นักเรียนได้เรียนรู้มิติทางสังคมมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีการกำชับครูไม่ให้สอนต่อเนื่องจนเกินไปด้วยนะเพราะว่าตอนนี้นักเรียนมีปัญหาออฟฟิศซินโดรมตายแล้วหนู
อื ม อื ม เครียดไง เครียด
ตายแล้วลูกยังเล็กอยู่เลยนะ <laughs> เจอปัญหาออฟฟิศซินโดรมแล้วนะคะแล้วก็ครูเนี่ยอาจจะต้องแบบเหมือนดึงความสนใจเด็กคือสอนด้วยการแทรกกิจกรรมต่างๆไปอาจจะแบบอย่างเห็นโรงเรียนหลังเนี่ยเขาจะมีสอนแบบให้เล่นเกม
เออ อืม เออ
คือให้เด็กช่วยกันคิดช่วยกันตอบช่วยกันเล่นเกมคือเด็กเนี่ยถ้าให้เขานั่งจ้องจออย่างเดียวแล้วครูก็พูดพูดพูดไปเนี่ยขนาดระดับมหาลัยยังไม่อยากฟังเลยเนาะ
ใช่ อืม
<laughs> จะบรรยายอย่างเดียวเนี่ยเด็กมันก็เบื่อเนาะอ่ะ
ใช่ค่ะ อืมก็ต้อง
ทีนี้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอดู
อืม
ว่าเขาเนี่ยนะจะสรุปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาข้อยุติว่านักเรียนนะคะสามารถจะรวมตัวกันชี้วัดแล้วก็ประเมินผลได้มากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้ต้องบอกว่าเรียนแบบแซนด์บ็อกซ์ยังเป็นไอเดียอยู่นะคะคุณผู้ฟังค่ะอย่าเพิ่งแบบตกอกตกใจค่ะ
อืม อ่า <chuckles> เออ
อืม
ก็ให้ให้ช่วยกันคิดแล้วกันนะ แสดงทัศนคติกันมา ส่วนเรื่องของวันนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถ้าเราจำได้เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีประกาศเรื่องปิดแคมป์คนงานก่อสร้างในพื้นที่กทมและปริมณฑล
ค่ะ
ที่ตอนปิดแคมป์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าปิดปิดแคมป์คนงานแล้วจะรับประทานอาหารที่ไหน กระทรวงแรงงานเขามีหน้าที่ส่งข้าวกล่องนะคะ วันนี้วันสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ข้าวกล่องท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้แล้ว
อืม
เพราะบอกว่าที่ไม่ได้รับสิทธิ์นี้เป็นเพราะว่าในแต่ละแคมป์เนี่ยค่ะ เขาไปสำรวจแล้วว่าได้รับการฉีดวัคซีนกันกบคันจบกันกบเกือบทุกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใด
อืม
แต่จะได้รับโอกาสกลับมาทำงานอีกหรือเปล่านี่ดิฉันยังไม่ทราบนะ
ก็นั่นน่ะสิเนาะ
<chuckles> ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะกระทรวงแรงงานเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามารถแจกข้าวกล่องได้นะคะ
อืม
หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น กล่องนะคะ
ค่ะ
แจกในกทม เจ็ดแสนห้าหมื่น กล่องแล้วก็ปริมณฑล ห้าแสน กล่องอันนี้ก็ต้องเป็นงบประมาณของกระทรวงแรงงานเนาะที่จะต้องดำเนินการเพราะว่าได้รับความเสียหายมาจากภาครัฐมาตรการของภาครัฐเนี่ย
อืม อืม เดี๋ยวต้องรออย่างเดียว เดี๋ยวรอดูนะคะ
<laughs>
เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันก็เดือดร้อนไปทุกภาคส่วนใช่ไหมคะอย่างแท็กซี่เองเนี่ยเขาก็ออกมาเรียกร้อง
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็นี่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะหน่วยงานต่างๆเนี่ยรอให้มาเรียกร้องก่อนหรือเปล่า แล้ว แล้วค่อยแบบว่าออกมาเยียวยาอย่างเงี้ย อย่างแท็กซี่เนี่ยจริงๆเรื่องอย่างแบบง่ายๆ
อืม
อย่างเช่นการขยายอายุแท็กซี่เนี่ยเมื่อก่อนเขาไม่ให้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ล่าสุดนี่คือให้แล้ว เก้า เก้า ปีเป็น สิบสอง ปี
ใช่ใช่อืม
นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปเล่าข่าวนี้แล้วก็เดี๋ยวไปให้พี่เอื้องปิดท้ายด้วยข่าวดีบ้างก็แล้วกันเนาะ
อืม
อ่ะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของการใช้ฟ้าทลายโจร
ค่ะ
และตับพัง
โอ้แน่นอนแน่นอนมากๆก็ไม่ได้เนาะเพราะมันลงไปที่ตับหมดเลย
โอ้ เนี่ยค่ะ คือ เอ่อ แกนนำเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย เขาออกมาเตือน เขาบอกว่าเขาเนี่ยไปกินฟ้าทลายโจร แล้วเจอผลข้างเคียงกับตับ เจอมากับตัวเอง
อืม
ต้องนอนโรงพยาบาลหมดค่ารักษาไปเกือบแสนบาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แนะนำบอกว่าควรกินแต่พอดีนะคะ
อืม
แล้วก็ให้ไปปรึกษาแพทย์ก่อนด้วยนะคะ คุณนันทพงษ์ปานมาศเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เขาเป็นคนโพสต์ แล้วเขาบอกว่าฟ้าทลายโจรท่านใดที่ไม่ได้ป่วยอะไร อย่ากินเข้าไปเยอะนะ
ค่ะ
ประสบการณ์โดยตรงเลย โดยตัวเขาเองเนี่ย เขาบอกหมดเงินไปเกือบแสนบาทกับการรักษาตัวจากผลข้างเคียงของฟ้าทลายโจรที่ทำลายตับ โชคดีที่รอดจากภาวะตับวายมาได้
อื
ทุกวันนี้ยังไม่หายดี
ม
ภาวะค่าตับสูง แต่ก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่าตับยังไม่ปกติทุกอย่างมีสองด้านครับ อ่า ฟังข้อมูลรอบด้านกินแต่พอดี แล้วก็ปรึกษาแพทย์อย่างรอบด้านในทุกๆมุม
อืม
ยามีทั้งข้อดี แล้วก็ข้อเสียนะคะ ข้อดีก็มีมากแต่ข้อเสียก็มีเช่นกัน อืม
ค่ะอ่าก็ต้องทำอะไรให้ดูสมดุลนะไม่ใช่ว่าคุณยังไม่เป็นคุณอย่าเพิ่งรับประทานนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์ร้อนนะเพราะว่าจะทำให้ปอดมันสามารถเดินได้คล่องตัวขึ้นอย่ารับประทานกันเยอะนะคะส่วนเรื่องปิดเรื่องนี้วันวันนี้ก็คือเรื่องของโรงไฟฟ้าชัยบุรีพาวเวอร์ค่ะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีฝนตกแถบจีนแล้วก็เริ่มระบายน้ำเข้ามาแม่น้ำโขงตอนนี้ปริ่มเยอะมากแล้วก็เจอพายุเจอปากานะคะทำให้แม่น้ำโขงเนี่ยมีระดับน้ำเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยต้องปล่อยน้ำคุณธนวัฒน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรีวิศวเวชบอกว่ากรรมการผู้จัดการบริษัท ซี เค Power หรือว่า ซี เค อ่า ซี เค พี เนี่ยนะคะก็บอกว่าเขาบอกว่าตั้งแต่เริ่มที่มีฝนตกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยมีปริมาณน้ำไหลเข้าโรงไฟฟ้าพลังน้ำชัยบุรีจำนวน แปดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมน้ำก็ไหลๆเฉลี่ยกันลงมาละ สามพันห้าร้อยแปดสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วก็มันเจอพายุโจมปะคือที่หนักหนักน้ำไหลลอยน้อยเพราะว่าพายุเจิมปาการเนี่ยอ่อนกำลังลงในช่วงสองสามวันที่มาผ่านมานะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามันพอมันมีน้ำเข้ามามากๆชัยบุรีเนี่ยเป็นเขื่อนที่ไม่ได้เก็บน้ำนะคะเป็นเขื่อนที่ทำให้น้ำไหลผ่านเพื่อจะทำให้ปลาระบบนิเวศแถวๆนั้นเนี่ยมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาโทษชัยบุรีนะว่าชัยบุรีเนี่ยมีการระบายน้ำมาก
อื ม ค่ะ ค่ะ
เพราะระบบของเขาเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นต้องปล่อยน้ำตามสถานการณ์แล้วก็ไม่ได้มีการกักเก็บน้ำแล้วก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าความต้องการที่อยากจะให้ชัยบุรีผลิตน้ำได้เพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้ต้องต้องดูตามสภาพการด้วยนะ
ค่ะ
เรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของแม่น้ำโขงคือมันมีข่าวอย่างนี้ค่ะน้องแป๊ะก่อนหน้ามีข่าวมาพูดว่าเอ๊ะชัยบุรีเนี่ยน้ำที่มันเริ่มไหลมาที่แม่น้ำโขงในประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้นและไหลไปเวียดนามเนี่ยเพราะว่าชัยบุรีเป็นคนปล่อยหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ อ
ฟังคุณธนวัฒน์แล้วเข้าใจกันเลยนะคะว่าเราเขาไม่ได้ปล่อยนะเป็นเรื่องของระบบน้ำปกติกันเท่านั้นเอง
ื ม ค่ะ อืม ค่ะ อะ เอาละค่ะ แล้วก็ครบถ้วนนะคะในทุกประเด็นวันนี้หมดเวลาของช่วงข่าวปักหมุดแล้วนะคะ เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ